เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันดีกว่า และแน่นอนพวกคุณดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
ชมเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเชนะครับสหรัฐแสงสุเนอร์นะครับอายุ 23 ปีครับตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับเกี่ยวกับ packaging แล้วก็มีรีสอร์ทเล็กๆอยู่ต่างจังหวัดครับ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะครับเราจะเช็คตารางก่อนว่าวันนี้เรามีไปทำงานไหมถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาออกกำลังกายช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นก็จะดูว่าจะเรียนก่อนหรือว่าจะฟิตเนสก่อนอันนี้คือ schedule ประจำวันของผมเป็น daily routine เลยทุกวันจะทำแบบนี้คือเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆเคยมี feel นั้นเหมือนกันก็คือวันนี้เราเหนื่อยมากเลยทำงานมาจากเมื่อวานก็เหนื่อยวันนี้อะจะอยู่บ้าน แต่พอถึงช่วงเวลาช่วงเย็นจริงๆที่มันเป็นเวลาที่เราต้องออกไปฟิตเนสหรือว่าไปเรียนเป็นประจำเนี่ยเราจะรู้สึกแบบ วันนี้ยังไม่ได้ไปเรียนเลยวันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยมันรู้สึกว่าวันนี้มันยังไม่มีอะไรพัฒนามาจากเมื่อวาน มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้ละผมจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานเหมือนเป็น productive นิดๆครับสำหรับเรื่องนึงเลยเนี่ยคือผู้หญิงหลายๆคนอาจจะคิดว่าผู้ชายนะครับจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆผมเป็นคนจำวันสำคัญต่างๆได้ แม่นเลยหลักๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นหนึ่งเลยวันเกิดเนี่ยห้ามพลาดวันครบรอบ แล้วก็วันสำคัญต่างๆที่อาจจะเป็นเจ้าตัว mention บ่อยๆพูดถึงบ่อยๆอะไรประมาณนี้ครับคือถ้าเรารักเขาแล้วเราใส่ใจเขามากพอเรื่องพวกเนี้ยเราจะจำเองเราจะไม่ต้องพยายามจำด้วยเราจะรู้เองเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากพอ ถ้าเป็นวันครบรอบเราก็จะให้ดอกไม้ตามจำนวนปีที่เป็นวันครบรอบถ้า1ปีก็1ดอก2ปีก็2ดอกผมเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ ชอบเซอร์ไพรส์ให้ชอบทำอะไรที่มันแบบมีความโรแมนติกอาจจะเล็กๆแต่มันคือการที่เราโชว์ว่าเราใส่ใจเรามองว่าเรื่องการโทรจิกหรือตามจิกไลน์จิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใส่ใจผมมาชอบให้โดนนะผมโรคจิตนะผมชอบนะชอบให้แบบโทรตามชอบให้ไลน์ตามและผมไม่เคยรำคาญเลยนะครับก็สำหรับสาวๆที่ยังเปิดไฟไว้นะครับรับรองว่าผมจะจำ detail ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณนะครับ สิ่งที่คุณชอบนะครับทุกอย่างที่เป็นตัวคุณเลย ผมจะจำได้อย่างดีแน่นอนไม่ลืมแล้วก็ take care ดีแน่นอนครับ อย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
เอาละหลังจากที่ได้ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้นะฮะ ดับไฟไป 13 คน
อ้าว
เหลือ 17 คน
ค่ะ
มันมีจริงหรือวะ
เอาคุณสงสัยเขาเรื่องอะไรว่าไม่จริง
ใครบ้างที่ชอบโจจิก
ก็นี่อ่ะเขาบอก
เพราะในประสบการณ์ชีวิตของฉันตัวเลขสี่แล้วเนี่ยมึงโทรมาทำไมนักกูรำคาญ
แล้วคุณโทรแค่ขนาดไหนที่ว่าโทรเยอะ
โอ้
ยังไง
500 1,000เคยนะ
ฮะ500 1,000
ฉันเคยแบบว่าทิ้งแบบว่าพิธีกรเงี้ย ทำอีเวนต์อยู่อย่างเงี้ยของป้าตือฉันทิ้งใหม่วิ่งตามผู้ชายเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วก็โทรหาทำไมผู้ชายหายไปไหนไม่รับ
ไม่รับค่ะ
แล้วสุดท้ายผู้ชายไปไหน
ผู้ชายไปเข้าม่านรูดผู้ชายไปเข้าม่านรูดค่ะ
เห็นไหม
ดิฉันก็บอกว่าเอาอย่างนี้ฉันจ่ายเงินเด็กที่รูดม่าน500 บาทเอาน้ำมาให้ฉันถังหนึ่ง
เออ
เปิดมาเอาน้ำสาดปั๊บ ผู้ชายถีบหน้าปุ้งปุ้งปุ้ง ก็เจอมาแล้วอ่ะมันมีอย่างนี้ดีๆจริงๆที่มันยังรอดมาอีกเหรอวะกาละแม
เอ็นดูอ่ะเศร้าเลย
พูดไม่ออก ฟังแล้วฟังเรื่องน้องมาแล้วพูดไม่ออกโอ้โห
ทิ้งเงินนะทิ้งเงินนะไปโดนผู้ชายอีก
แต่ว่านี่คุณตื่นเช้ามาคิดอะไรไม่ออกก็ต้องออกกำลังกายก่อน
ก็โอเคอ่ะ
หุ่นขนาดนี้แหมจะเอาสูทมาคลุมมาบังเพราะว่าเสียของ
จริงครับ
ต้องดูกันนิดนึงหน่อยดีไหมดีไหมดูทรงนิดนึงดีไหมขออนุญาตโอเคขออนุญาต ขออนุญาตแล้ว
คำแมวแทบไม่ทันเลยตอนแล้วคำแมวคำแมวเลยแล้วคิดในใจบอกเฮ้ยทีมงานบอกอะไรน้าเนกหรือเปล่าทำไมอยู่ดีน้าเนกพูดถึงซิกแพคเฉยเลย
มา โอ้โหโอ้โหดู
แกห่อ
โทษนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวชะนีน้ำลายไหลน้ำลายไหลจ้ะ
คนอาจจะไม่รู้ว่าคุณมดดำสายตาไม่ค่อยดีนะฮะพามาให้แค่พี่เขาดูใกล้ๆให้พี่เขาดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งเป็นยังไงฮะ
ดูตามัน
How much how much
เดี๋ยวมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลยอ่ะ เลิฟคุณลูกถามซื้อแล้วมากลับมา ยังนะไม่มีขายฮะอันนี้ยังไม่ขายอันนี้ยังไม่ขาย
เราไม่ใช้ความคุ้นชินเดิม
อ๋อเหรอ
นี่เขาเป็นผู้เข้าแข่งขัน
แต่ดับไฟกันไป13คน เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะฮะฮอน
ค่ะ
ฮอนคุณดับไฟอะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าต้องทำทุกวันให้ดีกว่าเมื่อวานใช่ไหมคะแต่มันจะต้องมีวันที่เราแบบ slow life มีโลกส่วนตัวสูงอยากอยู่
จะไปดีอะไรขึ้นทุกวันได้ไงมันต้องมีวันขี้เกียจบ้างวัน slow life บ้าง
ที่เราพักที่เราทำงานเนี่ยเราก็อยากพักอยากออกอยากไปดูหนังไปฟังเพลงชิลๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็มุมานะเกินไปอยู่ด้วยแล้วอาจจะเครียด
อันนี้คือผมอยากจะขอชี้แจงนิดนึงก็คือในเรื่องของวัน lazy day แล้วก็วันชิลใช่ไหมครับอันนี้ผมก็มีเหมือนกันซึ่งอย่างที่ผมบอกผมจะมีวันพักของผมอยู่ซึ่งถ้าคุณอยากจะพักวันไหนคุณบอกผมเลยเดี๋ยวผมแบ่งเวลาของผมเองซึ่งไม่ใช่ว่าผมจะออกกำลังกายทุกวันแล้วก็มีภารกิจทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีวันว่างให้คุณได้เหมือนกัน
ผู้หญิงบอกขอพักทุกวันได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวผมตื่นมาออกกำลังกายแต่เช้าเลยตี 4จะได้ให้เวลาทั้งวันให้คุณได้อะไรอย่างเงี้ย
ติวเตอร์แต่คุณเปิดไฟนะฮะ
ค่ะนะ ดีมากอ่ะ
ดีมากอ่ะเมื่อกี้นางลำพึงขึ้น
นางกล่าวนาง
คือเนี่ยเดี๋ยวจบรายการอ่ะหนูต้องไปหาหมอแล้ว
ทำไมหนู
หัวใจหนูมันไม่อยู่ข้างซ้ายอะแต่มันอยู่ข้างเขา
คือไม่เคยโดนแอลแบบออกรายการอะไรขนาดเนี้ยคือมันก็เขินอยู่นะครับมันก็ทำตามตัวไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็ชอบนะแต่ก็ชอบโดนแอลเหมือนกันก็ทำอะไรไม่ได้ยืนยิ้มอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็มาเลยครับในใจแต่ว่าเราออก อาการเยอะมากไม่ได้อะไรเงี้ย
หนูเก่งกันจังเลยลูก
เห็นไหม
ยังไงแพรพันยังไง
เขาตัวหอมมากอ่ะ
เหรอคุณได้กลิ่นเลยเหรอ
ได้กลิ่นตอนจับมือแล้วก็แบบเหมือนเขายื่นหน้ามาใกล้ๆไง
เอามือมาดมเลย
ใช่หนูก็เลยแบบ
แต่พยายามยื่นหน้าไปใกล้ๆทุกคนเพราะว่าจะได้เห็นหน้าเขาชัดๆอะไรเงี้ย
รายการเราน่ากลัว
มันไม่เชิงน่ากลัวมันก็อาจจะมีนิดนึงบ้างอะไรเงี้ยครับในแนวของผู้หญิงก็จะมีหลายแบบเนาะถ้าเป็นแนวของติวเตอร์กับแพรพันธ์ก็จะเป็นแนวแบบแอลก่อนอะไรเงี้ยจะเป็นฝ่ายรุกก่อนจะไม่ใช่เป็นฝ่ายแบบรออะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นสีสันเป็นความน่ารักของคนสองคนนี้เหมือนกัน
แต่วันนั้นฉีดน้ำหอมมาเยอะไหม
ใช่ว่าอาบ ต้องได้สักคนนะครับวันนั้น
คิดว่าตรงไหนวันนั้นหอมสุด
พูดได้ใช่ไหม <laughs> เราเล่นกันเราเล่นผมจะฉีดตรงนี้กับปกเสื้อครับ4 จุดปกเสื้อกันแล้วหลัก
ตัวเขาหอมมากจริงๆแล้วก็ตอนเขาเดินผ่านนี่คือลูกกระเดือกตรงรอยตรงคออย่างเงี้ยคือชัดมาก
หนูดูลูกกระเดือก
คือแบบไปเห็นแล้วมันแบบ
หนูดูลูกกระเดือกเมื่อก่อนเวลากระเทยเขาจะเอ็กซเรย์ผู้ชายเนี่ยจุดหนึ่งเขาจะเอ็กซเรย์กระเดือกเดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้หญิงเอ็กซเรย์กระเดือก กระเดือกมันสามารถบ่งบอกบางสิ่งบางอย่างได้ลูก
อย่างน้อยมันก็ขึ้นชื่อว่ากะเหมือนกันเนี่ยเหรอ
กระเดือกนำไปสู่กะ
พูดเดี๋ยวหาขายของอีก <laughs> มาตรฐานเลยมันมาตรฐานกลาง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 ครับกลาง
กระเดือกยังหล่อแล้ว
ชอบ
ยันกระเดือกอ่ะ
มุกซินปิดไฟทำไม
หนูไม่ชอบคนที่แบบชอบทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ตลอด
อ้าวไม่อ่ะ
ถ้าเราไม่ว้าวกับสิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์เขาก็นอยอะไรอย่างเงี้ยหนูขี้เกียจว้าวตลอด
อ๋อหนูขี้เกียจ
reaction ให้ตลอด
เอาว้าวมาเถอะ
แบบหนูก็ขี้เกียจ reaction ตลอดอะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลยอย่าเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ใช่
เข้าใจมันว่ะ
คืออันเนี้ยครับผมอะด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์กับผู้หญิงเยอะผมไม่รู้ว่า ทำอะไรแล้วผู้หญิงเขาจะประทับใจบ้างอันนี้ผมก็ใช้ในการ survey อาจจะเป็นมาจากเพื่อนบ้างผู้หญิงรอบตัวบ้างถามว่าอะไรทำให้เพื่อนผู้หญิงประทับใจเขาก็จะพูดนะว่าเรื่องของการทำเซอร์ไพรส์อาจจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงชอบผมก็เลยอาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างแต่เราก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบทุกวันขนาดนั้นก็หลักๆก็จะมีแค่วันครบรอบวันเกิดปีใหม่อะไรก็3 ครั้งต่อปีมันก็ไม่ได้แบบบ่อยอะไรขนาดนั้นแต่เราอยากทำให้จริงๆถ้าแบบว่าคุณไม่ได้ชอบหรือว่าคุณไม่ได้ว้าวเราก็ไม่เป็นไรเราแค่อยากทำให้เป็นการโชว์ว่าเราอะเซตว่าคุณพิเศษนะคุณแบบคุณพิเศษสำหรับเรามากเราเลยอยากทำเซอร์ไพรส์ให้ แค่นี้เองครับ
ดีแล้วที่อยากให้ผู้หญิงเป็นอย่างนี้บ่อยๆลูก
เข้าใจ
กระเทยจะได้หากินง่ายขึ้นลูก จริงจริงหนูต้อง
แล้วคุยยังไงคุณเวลาผู้ชายทำเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่เคย
ไม่มีใครเซอร์ไพรส์กับคุณ
เซอร์ไพรส์ว่าของอยู่ครบหรือเงินอยู่ครบไหมแค่นั้นนะพอแล้ว
อย่าเซอร์ไพรส์ฉันด้วยการ
อย่าเซอร์ไพรส์ฉันอย่าง
หอบของฉันไป
อย่าเป็นโรคหอบใส่ฉัน
นิดาแต่คุณเปิดไฟนะ
ค่ะ จริงๆหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนตลกนะแต่พอหนูเจอคนที่ชอบแล้วหนูแดกเลยอะหนูพูดไม่ออก คือแบบ เขา ชอบทุกอย่างที่มันเป็นเขาใช่เสียทรง
ความรู้สึกผมคือผมรู้สึกว่าลิดาเด่นมากทุกคนอะสีใครสีมันปกติแต่ลิดาจะเป็นสีที่แบบขาวแล้วก็สว่างมีออร่าออกอยู่คนเดียวความรู้สึกผมตอนนั้นนะที่แบบอารมณ์เหมือนมองทุกคนแบบเท่ากันหมดแต่ลิดาจะสว่างอยู่คนเดียวผมก็รู้สึกแบบคนนี้มันดูมีออร่ามันดูเด่นกว่าเพื่อนอยู่ดีตาผมก็จ้องไปที่ลิดาคนเดียวในตอนนั้นผมก็เลยเหมือนตั้งใจฟังแล้วเสียงเขาแบบ เสียงเขานุ่มเสียงเขานิ่งเสียงเขาน่าหลงมากผมก็เลยเหมือนตอนนั้นก็คือยืนก็เลยเหมือนแบบ เหมือนตาผมจะโฟกัสแค่ลิดาตอนนั้นเลยครับ
ผู้ชายเนี่ยเขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์
เรายังไง
เราก็เลยอยากจะให้เขาเซอร์ไพรส์บ้าง
ว้าว
คือผมว่าโลกแล้วคือตามที่ผมแบบทำการบ้านมาก็คือรายการจะมี2ช่วงเนาะ VTR ก็จะมีถ่าย VTR 1 กับ VTR 2 ซึ่ง VTR 2ผมก็เตรียมไว้แล้วแหละพอน้าเนกพูดเนี่ยผมแบบเฮ้ย ไม่จริงนะไม่น่าใช่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกรายการไม่เคยทำอะไรแบบนี้ คือสารภาพเลยว่า ทีมงานเนี่ยบอกว่าให้พาผู้ติดตามมาได้1คน หรือ2คนเราก็แบบเฮ้ย อยู่ไหนกันวันนี้มีถ่ายรายการมาดูไหมมานั่งดูไหม ความจริงก็คือแบบมานั่งดูสาวๆไหมอะไรเงี้ยแบบเผื่ออย่างงี้เขาก็จะบอกว่า เฮ้ยไม่ว่างเนี่ยไปพัทยากับพ่อผมก็บอกเอาเหรอขับรถดีๆฝากหวัดดีพ่อด้วยนะ เพชรอะก็บอกว่าพ่อว่าเชียร์ฝากหวัดดีแล้วพ่อเขาบอกหวัดดีลูกแต่จริงๆอะไม่ใช่พ่อคือพี่โอเล่อีกคนนึงผมก็อยู่พัทยาคงไม่มีอะไรพอรู้ว่าเชิญแบบ ใจแบบจริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยอย่า ก็กลัวว่าสองคนนั้นมันจะเอาด้านนั้นมาเล่นในรายการมันจะมีคำพูดหนึ่งก็คือแบบคุณแม่เขาจะบอกว่าฉันรู้จักลูกฉันดี แฟนที่บอกฉันรู้จักแฟนฉันดีแล้วก็เป็นภาพเพื่อนสนิทนั่งเงี้ย ใช่เปล่าอะไรเงี้ยคือเพื่อนสนิทรู้จักกันดีที่สุดใช่ครับมันก็เลยแอบกลัวนิดนึงอะไรเงี้ย
สวัสดีครับชื่อเพชรตะวันครับ
เพชรตะวันนะ
สวัสดีครับชื่อโอเล่ครับผม
เพชรตะวันและโอเล่ ถามหนุ่มโสดดีกว่าว่าเพชรตะวันกับโอเล่เนี่ยนี่คือซีเบอร์ไหนฮะ10 คะแนนเต็มนี่ซีเบอร์ไหน
ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเลยนะฮะเอางี้
คุณเห็นหญิงทุกคนที่เขาคบไหมคะ
มีคนเดียวครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำจริง
มีคนเดียวครับ
เหรอตลอด3 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
มีคนเดียวที่คุณเห็นนะฮะ
ที่เห็นครับ
แล้วที่ไม่เห็น
ที่ไม่เห็นก็อาจจะมีเยอะ
เอาอย่างนี้แล้วกันขอข้อเสียหน่อยในความเป็นเพื่อนคนละ3ข้อเลยอะเอาโอเล่ก่อนเลย
ข้อเสียน่าจะเป็นเรื่อง ไม่ค่อยมั่นใจเขาต้องการคนที่คอย support
ต้องการคอยย้ำเตือนว่าเขาไม่ได้แย่
จริงๆทุกอย่างนี่เขาทำดีหมดแล้วดีแบบ perfect หมดแล้วแต่เขาจะบอกเฮ้ยเราแบบดีไม่พอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเขาดีจริงๆเขาดีมากๆแล้วครับ
ข้อ2
ถ้าเชเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากทำอะไรเงี้ยอาจจะแบบจะมีใจที่แบบไม่ฝืนใจตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย
ไม่คือไม่เป็นคนชัดเจนโน้มน้าวยากไม่คือไม่ขออีกข้อนะขออีกข้อ
มีไหม
ขี้ไม่กดจะโคกอะไรต้องมี
จริงจังความรักนี่เป็นข้อเสียได้ไหม
จริงจังความรักไม่ค่อยข้อเสียป่าวะ
มันจริงจังเกินไปครับ
ยังไงเกินไปคืออะไร
เกินไปนี่คือเวลารักก็คือรักมากเวลาเจ็บก็เจ็บมากเลยครับผมอยู่ทุกเหตุการณ์ของการที่เชอยู่มาตลอดผมได้เห็นว่ามันเสียใจมันเป็นยังไง
ใช่แล้วเขาอ่ะโดนทิ้งอย่างเดียวเหรอเขาไม่เคยทิ้งหญิงมั้งเหรอ
ไม่มีนะ
เอาตรงๆนะฮะ 100% ไม่มีเลยครับ
เหรอโดนทิ้งมาตลอดเหรอ
นี่คือมีแฟนคนเดียวไงครับ
คุณฮะ
เฮ้ยมีแฟนมาคนเดียว
กล้องช่วยจับสีหน้าเลิฟกูหลวง
อะไรกัน
ขอบคุณสำหรับการมาแล้วเดี๋ยวคุณไปลุ้นกันว่าเพื่อนคุณจะลงเอยกับใครนะเพชรตะวันกับโอเล่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม เพราะนั้นสาวๆครับตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
หนึ่งคนไง
โอ้โห ดับไป14เหลือ16คน
มันหายากนะเว้ยในยุคนี้บอกเลย
ผมบอกเลยว่าเหนื่อยซะหน่อยนะฮะ คุณต้องดับ14คนเอานะ14คนนะนานพอที่เราจะไปกินข้าวได้คนละจานเลยนะ ไปเลย
ค่ะ
เอาละโพเดียมหลังส่งเข้าประกวด2คนแหม่งานยากเลยเพราะว่าเธอไม่เหมือนกันเลยแต่ผมเชื่อว่าคำถามที่คุณเตรียมมานี่แหละ
ครับ
และผมอยากได้ยินมากเลยเชิญเลยครับ
ตลอดช่วงระยะเวลานะครับจนถึงปัจจุบัน ผมอยากให้คุณบอกผมว่า สิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่ามันล้ำค่าที่สุดที่คุณได้เรียนรู้มา
เริ่มจากบทเรียนอันล้ำค่าของแพรวก่อนเล่าให้เราฟัง
ค่ะก็คือพูดง่ายๆคือหนูก็เคยเป็นทอมมาก่อนก็คือจากที่ทราบก็คือเหมือนช่วงเวลาตอนที่เป็นทอมใช่ไหมคะคือหนูก็ได้รับบทเรียนจาก การใช้ชีวิตการแต่งกายหรือการแบบคนรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆแต่พอตอนที่หนูเปลี่ยนกลับมาเป็นผู้หญิงคือหนูก็เหมือนกับทำให้พ่อแม่ภูมิใจขึ้นก็เหมือนกับตรงนั้นเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นบทเรียนที่ดีอะค่ะ
แต่อย่างน้อยคุณก็ได้สัมผัสประสบการณ์ทุกด้าน
ใช่ใช่ค่ะ
ลิดาครับเราอยากฟังเรื่องของคุณบ้าง
ก็ของลิดานะคะก็จะเป็นเรื่องของความรักมากกว่าคือเจ็บหนักเลยก็คือเหมือนแบบ ครอบครัวเขา แบบ แอนตี้เราแบบหนักมากตอนแรกเขาดีค่ะแล้วก็หลังๆเขาก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคก็เลยแบบ หนูกว่าหนูจะก้าวข้ามผ่านจุดนั้นได้หนูเกือบแบบ เกือบแย่เลยดีกว่า
คุณกำลังจะบอกว่าบทเรียนล้ำค่าคือคุณผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้ทำให้คุณเติบโตและแข็งแรงขึ้น
ใช่
ผมไม่แน่ใจนะ ว่าสิ่งที่คุณถามกับคำตอบที่คุณได้นั่นคือสิ่งที่คุณคิดหรือเปล่า แต่คุณต้องตัดสินใจครับดับไฟหนึ่งคน พาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา
เชิญค่ะ
ครับ
หนุ่มโสดคนต่อไป
หน้าตาผมอาจจะไม่ดีนะครับแต่ผมมีดีกรีที่จะเลี้ยงคุณไปตลอดชีวิตเลยนะครับ
ตอนนี้พี่พูดตรงๆเลยนะพี่ใจคอไม่ดีพี่หิวข้าวอยากกินหมกหม่ำอ่ะ
อุ้ยอย่างนี้
ชอบเขาค่ะเห็นเขา ตรงนี้เราอยากจะไปสัมผัสเขาไกลๆ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะสายตาที่มีแบบว่ามองผู้ชายสลับขวดน้ำอ่ะ
เอาอีกแล้วไม่โฟกัสกลายเป็นคนไม่มองหน้าผมเลยเป็นมองเป้าผมแทน
ประกาศจับเฮ้ยประกาศจีบ30 หนุ่มโสดเทคมีเอา จะกลับมาอีกครั้งแบบฮอตประหลอดแตกยิ่งกว่าเดิมใครที่รู้ตัวว่าโสดโปรดมอบตัวเพราะตอนนี้เราได้ล้อมหัวใจคุณไว้หมดแล้ว รางวัลนำจีบบอกเลยว่าไม่มีแต่จะรักเธอคนดีหมดหัวใจแจ้งเบาะแสความโสดได้ที่ @TakeMeOutTH อยากมีแฟนสแกนเลย